ประนมกรแนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาธานิ อภิวาทด้วยเศียรเกล้าเงาจิตใจ เบญจางคะประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกริกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมพระเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วหล้าพ้นทุกข์ภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมมิตรทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตกะโภสิกา นางสาวบุปผา นิลสวัสดิ์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมได้กล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกๆองค์ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือว่าบางองค์ไม่ได้บรรลุ พราหมณ์คมกะโมคคัลลานะทูลถาม พราหมณ์ สาวกของเรา แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จอย่างที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางเป็นที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดมผู้ชักชวนเพื่อการดำเนินไปก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์ เราจักย้อนถ ท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามสมควร ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษนั้นว่า มาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่งจักพบบ้านชื่อโน้น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนและป่าน่ารื่นรมย์ จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมย์ สระโบกขรณีน่ารื่นรมย์ของเมืองราชคฤห์ ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้เห็นอย่างนี้ ก็ยังถือเอาทางผิดกลับหลังตรงข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง อันท่านพร่ำบอกพร่ำสอนอย่างนี้ ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ตั้งอยู่ หนทางสำหรับไปเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลังไปผิดทาง ส่วนบุรุษผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญ ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกของเรา แม้นเรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่เกสิก ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้ามีชื่อเสียง เราอยากทราบว่าท่านฝึกม้าของท่านอย่ อย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง แล้วแต่ว่าม้านั้นเป็นม้าที่มีนิสัยเช่นไร เกสิ ถ้าม้าของท่านไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่านั้น ฆ่าม้านั้นเสีย เพื่อมิให้เสียชื่อเสียงแก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระเจ้าค่ะ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่าใคร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าค่ะ เกสิ เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน เกสิ ในสามวิธีนั้น วิธีฝึกที่ละมุนละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ วิธีฝึกที่รุนแรง คือเราพร่ำบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึ ทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั้น คือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริต ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กายทุจริต ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริต ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริต ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริต ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้นไม่รับการฝึกทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงทำอย่างไร เกสิ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว เราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคมิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่า เกสิ เราก็ฆ่าเขาเสีย เกสิเอย ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่เมื่อบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว ตถาคตก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งเป็นผู้รู้ ก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วย เกสิ นี่แหละคือวิธีฆ่าอย่างดีในวินัยของอริยเจ้า ได้แก่คำที่ตถาคต และเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน พากันถือว่าบุรุษนี้เป็นผู้ที่ไม่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ดังนี้ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน มงคลแก่สาธุชนท่านทั้งหลายทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพุทธรัตนะกำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะสังพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ